<coughs> ต่อเลยนะ ไปซื้อมาแล้วขิงหนึ่งก้อน 94 เยน รวมภาษีก็ 100 กับ 1 เยน ถ้าตีเป็นเงินบ้านเราตอนนี้ก็ สัก 30 บาทได้มั้ง เนี่ยก้อนประมาณเท่านี้ เนี่ย อันนี้ทางเดินที่จะไปทำงาน ปกติก็เดินผ่านตรงนี้ประจำนั่นแหละ แล้วก็ จะแวะเข้าห้องน้ำก่อน แต่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เข้างานทีเดียวเลย วันนี้เข้างาน 11 โมง แต่ว่าตอนนี้ 10 โมง 24 นาที คือส่วนใหญ่ก็จะมาเร็วอย่างเงี้ยก่อนเวลาทุกครั้งแหละ ก็มาเข้าห้องน้ำมั่งมาดูอะไรมั่งมานั่งคอย แต่บางทีก็ไปแต่งองค์ทรงเครื่องข้างใน เพราะมันต้อง ไม่ละใส่ผ้ากันเปื้อนใส่หมวกใส่อะไร บางคนเขามาเขาก็มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยนหรอกเราก็ใส่มาทั้งอย่างนี้เลย อันนี้ก็เดินทางตรงไป เนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยฟู้ดแลนด์อยู่ขวามือเนี่ยที่ทำงาน แต่ทางเข้าจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ทางนู้นทางที่ประตูเปิดอยู่ เนี่ยคือฟู้ดแลนด์ เนี่ยฟู้ดแลนด์ อันนี้มันอะไรคืออะไรไม่รู้ ฟู้ดคอตัวอะไรไม่รู้แม่มันอ่านไม่ออก PM มั้ง อันนี้น้ำให้กินฟรี อันนี้ก็ร้านซูชิ เนี่ยเขาเดี๋ยวนี้ถ้าสมัยเขาก็จะมีกั้น แต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะ และนู่น คือร้านที่เราจะต้องมาทำงานวันนี้ ร้านไทย อาหารไทย ร้านที่เราจะมาทำงาน เราก็จะยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์นั่นแหละ เป็นพนักงานคอยรับออเดอร์ต่างๆ มีคนอื่นมาทำนะ มีคอสใหม่อะไรวะน่ะ เนี่ยเคาน์เตอร์ที่เราจะทำงาน แล้วก็มีร้านอื่นๆทั่วไป วันนี้วันธรรมดาคนน่าจะน้อยอยู่นะ คิดว่ากลางวันก็คงไม่น่ายุ่งเท่าไหร่หรอก ร้านในร้านขนมหวานนะเวลานั้นแถวนี้ยาวเยียดเลย นี่กินอะไรกันนะกันหนาคนญี่ปุ่นกินแล้วก็ไม่ค่อยเห็นจะอ้วนกันเลย โอ้นี่กินนี่กินหน่อยนี่อ้วนเอาอ้วนเอา เอาลงก็ยาก ร้านนี้น่าขายเฉพาะ ขายของสำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะเลยอ่ะ มีทุกอย่างที่เป็นแมว เมื่อตอนหน้าร้อนก็มีพัดลมแมวว่าโดนหลอกซื้อไปสักหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีชุดนอนแมว เราไม่ค่อยซื้อหรอกของมันแพง แต่ผ้าเขานิ่มผ้าเขาของดี แมวทั้งนั้น น่าใช้ดีเนาะ โอ้3คู่1เซง100เออน่าใส่ว่ะถูกดี เออหนาดีว่ะ คู่เดียวเท่าไหร่วะ <laughs> ซื้อคู่เดียวได้ปะ เออถูกดีสวยดี3คู่เซงบวกภาษียังวะ นี่มันใส่ข้างบนนะมันก็น่าหนาน่าอยู่นะตอนกลางคืนนะเวลานอนนะมันก็หนาวอ่ะ อันนี้3เหรียญ3เหรียญร้าน3เหรียญคือร้านที่เป็นของ300เยนโอ้เดี๋ยวนี้ไม่จริงหรอกแม้กระทั่ง100เยนนะมันก็ยังมี200ต่ำสุด150เยนจนถึง500เยนนี่ก็เหมือนกันมึงจับดีๆนะคิดว่าเป็น500เอ้300เยนอย่างเดียวนะ500เยนก็มีนะมีคลิปใน holder ด้วย สำหรับถ่าย เซลฟี่ไม่เอาละมั้ง ไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะ มันถ่ายเป็นเล่นงั้นน่ะเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ คนที่เขาทำโดยเฉพาะ แล้วก็มีร้านแก๊ป ก็มามีร้านสไทยาแล้วเลยไปตรงนู้นจะมีร้าน GU อยู่เพราะว่าเลิกงานวันนี้ถ้าเลิกบ่าย 3 โมงเดี๋ยวว่าจะลองเดินไปดูร้าน GU ดูหน่อยว่ามันมีเสื้อถูกไหม มันก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะแต่จริงๆตั้งใจว่าจะไปดู ร้านเสื้อผ้ามือสอง อีกที่หนึ่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ เนี่ยเขาก็มีเนี่ยมีหนังให้ดูด้วย กูไม่มีเพื่อนให้ดูหรอกหนังเนี่ย